อันนี้จากเพจแฟนตะกร้ออันนี้ก็ดังมากเลยถามมาเยอะมากครับพี่เกี่ยวกับจังหวะ การเตะอยากให้พี่ปุ้ยอธิบายจังหวะการเตะของตัวเองหน่อยครับ
จังหวะการเตะ น้อง ที่กำลังเตะปุ๊บ เราเตะเรารู้ไหมว่าเราเตะไปลงตรงไหนเรากระโดดฟาด เราต้องรู้นะครับว่าถ้าเกิดเราขึ้นไปกระโดดฟาดนี่ปุ๊บจุดที่ลูกจะตกลงเราต้องรู้ครับ ว่าเราเตะขึ้นไปโดดฟาดเนี่ยเราต้องเห็นจุดที่เราลูกที่ลง
อืม
นะครับจังหวะการเตะที่ความคิดหนึ่งเลยมันขึ้นอยู่กับความคิดของเราแล้วก็จินตนาการของเราจังหวะเรารู้ตามจินตนาการของเราครับเตะมันใช้จินตนาการใน การเตะของเราครับมัน
เออ
อธิบายยังไง
อันนี้ผมเคยได้ยินเฮียพี่ปุ้ยบอกว่าพี่ปุ้ยจินตภาพจนพี่ปุ้ยสะดุ้ง
สะดุ้งโอ้โหกำแพงพังหมดครับสมัยฝึกใหม่ๆครับ
เออไหนพี่ลองเล่า เออ เออ คิดดูจินตนาการหนักมาก
กำแพงหรือ หน้าแข้งอะไรผม พังหมดครับเพราะว่า เราฝึกเตะช่วงนั้นฝึกเตะค่อนข้างหนักมากครับเราเหนื่อยเราล้าเรามานอน บางทีลูกลอยมาแล้วเตะกำแพงเตะฝาบ้านหลังเติงหมดสะดุ้งเป็นทุกวันครับ
อืม
ถ้าเกิดนอนกลางวันช่วงที่เราซ้อมเยอะๆลูกลอยมาแล้วเหมือนเราเห็นลูกตะกร้อนะเราก็เตะอะไรทำนองนี้ครับเพราะเราต้องใช้จินตนาการ ในการเตะด้วยครับ
อืม ครับพี่จินตนาการจนสะดุ้งกันอันนี้จินตนาการนี้ผมเคยอ่านเจอของไมเคิลจอร์แดนนี่ก็จินตนาการหนักมากเลยแล้วก็มาเจอพี่ปุ้ยปุ้ยคนหนึ่งคือจริงๆจินตนาภาพนี่เหมือนการซ้อมเลยเนาะ
ลูก ใช่เหมือนการซ้อมครับเพราะว่าเราฝึกมาเอาจริงนะถ้าเกิด
ใช่ครับ
ใครไม่ได้จินตนาการมันก็ไม่รู้ว่าจะ เตะยังไงไปยังไงครับ
อืมจินตนาการยังไงแต่คนจินตนาการ
จริงๆ
จินตนาการยังไง
เหมือนที่โค้ชบอกมันก็จินตนาการนะครับเพราะว่าอ้าว เหมือนผมอยากเตะสูงอย่างเงี้ย
อ่า
ผมหลับตานึกภาพ จินตนาการว่าสมมติว่าให้ท็อปชงมาเงี้ย
อืมเออ
ชงมาหน้าเนสสวยๆเอาลูกสวยๆก่อนเลย
อ่า
แล้วก็ผมกระโดดขึ้นไปผมเห็นบล็อกมาเนี่ยผมจินตนาการว่าผมเตะข้ามบล็อกดึงจังหวะนี้เตะข้ามบล็อกเนี่ยครับ
อืม
นี่คือจินตนาการของเราว่าจังหวะนี้เราเตะข้ามบล็อกแน่นอน
อืม
นะครับเราต้องใช้จินตนาการในการเล่น ในการให้นั่นบ้างในการที่จะพัฒนาตัวเองมาครับ
อืม
คือไม่จำเป็นต้องซ้อมในสนามเราซ้อมตามจินตนาการ ของเราก็ได้บางทีนะมันก็ช่วยได้จริงๆนะ
ช่วยได้
ช่วยได้เพราะว่า
ช่วยได้บอส
บางทีเราเพี้ยน
ใช่
เรามาหลับตาอย่างเงี้ยอ่ะ
อืม
หลับตาคิดว่าเราจะเสิร์ฟไปอย่างเงี้ยเราก็นึกภาพตัวเองที่จะทำ
ใช่
อะไรทำนองเนี้ย
แต่ว่าไอ้เรื่องจินตนาการภาพแล้วแบบบางทีเราแพ้เยอะๆอะไรเงี้ยสภาพจิตใจ
สภาพจิตใจ
สภาพจิตใจก็สำคัญนะ
มันก็สำคัญครับ
สภาพจิตใจนี่สำคัญมากเลยมันจะทำให้เราแบบดาวหรือขึ้นนี้แบบสภาพจิตใจเยอะมาก
คนเมืองหน่อยบ้านเดียวกันแม่นครับบ้านโซกันนวลครับ